ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโปรโมทช่องใช่ไหม
ไม่รู้
ไอ้สัสใช่ไหม ใช่ไหม
เอ้า เออ
อ่าก็ช่องที่ควรติดตามก็ช่อง ช่องอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ผิด ช่องอะไรอ่ะ ช่องอะไรอ่ะ อ่านดิ
อ่านไม่ค่อยถูกอะ
อ่านเลย
อะไรนะอะไรพะอะไรแพสาถ้าอ่านไม่ถูกก็ไม่รู้
ภาษาโก ซี เอช ก็ช่วยติดตามหน่อยนะคะ มีสมาชิกประมาณ หกสิบแปด คนแล้ว
เหรอเหรอ
เออเออ
จริงอะ
อ่าหกสิบแปด คนแล้วนะคะ แล้วก็คนนี้
พอณชา
ไอ้บ้า
เอ้า
ก็ใช่ไง ก็คนนี้ก็มีสมาชิก ยี่สิบสาม คนนะคะ ก็ช่วยกันติดตามด้วยนะคะ ก็มาดูกันว่าเขาแคสอะไรบ้างนะคะ คนนี้ก็อันที่น่าสนใจก็อันไหนบ้าง ก็เป็นพวกนี้มั้ง
น่าจะเป็นเกมน่าสนใจดี
ก็โทโทโร่สวัสดีทุกท่านนะคะมาอยู่กับแค่ไหนโทซ่าซ่ากันอีกแล้วนะคะก็
อ่าวันนี้ก็มีน้องมานั่งด้วยนะ
คลิปนี้จะมา
ก็
อ่าอยู่ในช่วง Cat Gaming นะคะ
อันนี้
วันนี้มาอยู่กับเกม
เลื่อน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 ตรงนี้ไม่ค่อยชอบดู
เข้าใจแล้วไปไง
ไอก็เล่นไม่เป็นด้วย
อุ๊ย
เห็นพี่ซอฟเล่นกัน
แอะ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 ทำไมมันบังคับยากจังเลยอะตอนแรกเห็นพี่ซอฟเล่นก็นึกว่ามันจะเล่นง่ายนะ
เออเห็นนะเขาก็ซอฟ
มันก็ลากยากไปเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ซอฟเคยเล่นเหรอ
อืม
แล้วพี่ซอฟเคยเล่น
เอิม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 อ่ะ
ก็เขาก็จะ cast พวกนี้ค่ะแล้วก็ cast อย่างอื่นอีก
ฮัลโหลขอไปหน่อยได้ไหม
เรื่องทำอาหาร เรื่องทำสลาม
อืมมาถึงตรงนี้แล้วใครก็ได้กดทีโอ thank you ไปแล้ว
จริง
เอิมไปเลยอึช
ก็เป็นเกมไอ
เอ้า
โอเป็นเล่นเกมในคอมนะคะ
กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วทำไมอ่ะ เข้าตรงไหนอ่ะ
เขาเล่นเกมในคอม
เมื่อกี้อ่ะ
แล้วเล่นไม่เป็น
เข้าตรงไหน
คือเราโหลดไม่เป็น แล้วก็ของคนนี้
เอ
เขาก็จะปรับคนนี้เขาโปรโมทช่องให้เราค่ะ แล้วก็โปรโมทให้เขาคืน งัว
เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมา
นี่พวกเราเล่นอันนี้กัน
เอ่อ โปรโมทช่องอีกแล้วนะ ก็เห็นบางช่องก็มีน้อยๆไงแล้วเราไปเจอมาช่องหนึ่งก็
ก็ใช่เขาก็น้อยๆเหมือนกัน
บอกว่าก็โอเคอยู่นะ ก็มาดูกันเลยว่าคือช่องอะไร
เหมือนเครื่องเกมเลยเนี่ย
นี่ช่องแรก เอ่อ อ่านว่าอะไรเราอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวเราไปถามไปถาม
ไม่ใช่เหมือนอะ ไม่ใช่เหมือน แต่คล้ายเลย
เอ่อเจ้าของช่องนะเดี๋ยวเราไปถาม
ก็ใช่ไง
แล้วก็อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งเอ๊ะหมอตัวพีอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้แล้วก็เขาก็แคสตรงนี้ด้วย
นี้ก็จะมาเล่นเกมแพร่กรัในแดนมหัศจรรย์นั่นเอง ก็
ก็
เป็นเกมที่
เขาก็แคสพวกนี้นะคะ ก็ช่วยกันติดตามก็ได้นะคะ
ค่อนข้างจะดังเนาะ เนาะ ใช่ไหม
ช่วยกันติดตาม
เขาไม่รู้
แล้วก็ติดตามพวกเราด้วย นะ
นะ
อย่าติดตามคนอื่นอย่างเดียวต้องติดตามพวกเราด้วย
ตอนนี้ไออยู่ในห้อง
เออโอเคค่ะแค่นี้ก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะคะ
ใส่แว่น
แล้วอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือติดตาม
ติดตามติดตูดเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชิง บ๊ายบายชิง
นะ
ไอ้ไฟ